มาเข้าสู่ช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่ค่ะ วันนี้มาฟังคำศัพท์เกี่ยวกับการวิ่งมาราธอน ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
สวัสดีค่ะ Hello อยู่กับอาจารย์จินนี่เช่นเคยนะคะ กับความรู้ภาษาอังกฤษดีๆค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ จินก็มีคำศัพท์ดีๆ ที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ยิน ยิ่งถ้าเป็นสายมาราธอนอาจจะรู้ดีแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่สายวิ่ง แต่บังเอิญเราเป็นกองเชียร์หรือเป็นเพื่อนของนักวิ่ง หรือแม้กระทั่งเป็นแฟนของนักวิ่ง แล้วเราได้ยินคำนี้เนี่ย จินเชื่อว่าทุกคนต้องมีเครื่องหมายคำถามอยู่ในหัวแน่เลยว่าหืมอันนี้แปลว่าอะไรฮึคำแรกเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่า bib ค่ะ bib B I B bib เนี่ยมันก็คือป้ายบอกหมายเลข เวลาที่นักวิ่งวิ่งอะค่ะ ทุกคนค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าที่บริเวณเสื้อเขาเนี่ยก็จะมีหมายเลข ซึ่งไอตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่า bib นั่นเอง bib ตัวนี้ค่ะในภาษาละตินเนี่ยแปลว่าผ้ากันเปื้อนค่ะ เขาจะมีรากศัพท์มาจากคำว่า bibben bibben นะคะ B I แล้วก็ B B E N ค่ะ bibben โดยปัจจุบันเนี่ยค่ะไอตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้า bib เนี่ยก็จะไม่บอกเฉพาะแค่ตัวเลขชื่ออายุแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีเทคโนโลยีใหม่เพื่อยืนยันตัวตนของนักวิ่งคนคนนั้นด้วยนะคะ ให้สัมพันธ์กับใบหน้าด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้คีย์เลข bib ตอนที่ค้นหาภาพถ่ายต่างๆ นั่นเองค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ คำนี้เลย จินเชื่อว่าท่านผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินค่ะคำว่า pace ค่ะ P A C E ค่ะ pace ก็คืออัตราความเร็วของการวิ่งที่ 1 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งบางทีฝรั่งนะคะ ก็จะใช้อาจจะใช้เป็นไมล์ก็ได้นะคะ เราคิดเป็นนาทีค่ะ อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติว่าวิ่ง pace 7 นะคะ ก็หมายความว่า 1 กิโลเมตรใช้เวลาวิ่ง 7 นาทีค่ะจำง่ายๆว่ายิ่งตัวเลข pace น้อยๆอะค่ะ อย่างเช่น pace 5 pace 4 pace 3 อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหมายถึงว่าคนคนนั้นน่ะยิ่งวิ่งเร็วก็คือใช้เวลาวิ่งน้อย และอีกคำหนึ่งที่คล้ายกันนะคะ นั่นก็คือคำว่า pacer ค่ะ pacer นะคะ ก็คือกลุ่มนักวิ่งที่ลงสนามเพื่อวิ่ง เป็นสัญลักษณ์เหมือนนาฬิกาเคลื่อนที่อะค่ะ เพราะว่ากลุ่ม pacer เนี่ยจะมีอัตราการวิ่งที่เขาเป๊ะมากๆเลยค่ะ พอเขาวิ่งมาปุ๊บเนี่ย คนวิ่งคนอื่นนะคะ ก็จะสังเกตว่า อ๋อ ตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่อัตราความเร็วเท่าไหร่นะ โดยเทียบกับ pacer นั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ ก็คือคำว่า sub ค่ะ sub sub ค่ะ sub ตัวนี้ก็คือการทำเวลาวิ่งให้ได้ต่ำกว่าจำนวนชั่วโมงที่กำหนดไว้ในแต่ละระยะของการแข่งค่ะ อย่างเช่น sub 110K ก็คือหมายถึงวิ่งให้ได้ 10 กิโลเมตร ห้ามเกิน 1 ชั่วโมง หรือการวิ่งให้ได้ sub 4 sub แล้วก็ต่อด้วยเลข 4 นะคะ sub 4 ของมาราธอนเนี่ยก็คือหมายถึงว่าต้องจบให้ได้ห้ามเกิน 4 ชั่วโมง คำต่อมาค่ะคือคำว่า check point ค่ะ check point ก็คือจุดเช็คระยะการวิ่งนะคะ ว่าเราทำอัตราเร็วได้ดีเท่าไหร่ แล้วก็ป้องกันการโกงด้วยค่ะ อย่างเช่น วิ่งลัดเส้นทางไม่ผ่าน checkpoint อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ คำต่อมาค่ะ cut off time cut off time ในการวิ่งผ่านแต่ละจุด checkpoint นะคะ หรือว่าถึงเส้นชัยเนี่ยก็จะมีเวลาขั้นต่ำที่กำหนดไว้ค่ะว่าห้ามเกินเวลานั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในการแข่งขันต่อ อีกคำหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นตัวย่อนะคะ จินเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นตัวย่อตัว DNF ค่ะ DNF ย่อมาจาก do not finish do not finish ก็คือการวิ่งไม่จบการแข่งขันนั่นเองค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดได้จากหลายกรณีนะคะ บางทีอาจจะเกิดจากการบาดเจ็บของร่างกายแข่งต่อไม่ไหวก็ได้ หรือมีอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่นะคะ และขอส่งท้ายด้วย2คำสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือคำว่า PR หรือ PB นั่นเองค่ะ PR ย่อมาจาก Personal Record PB ย่อมาจาก Personal Best Personal Record Personal Best คือระยะเวลาวิ่งที่ดีที่สุดของนักวิ่งแต่ละคนค่ะ ซึ่งจินเชื่อว่านักวิ่งแต่ละคนมาวิ่งที่เนี่ยค่ะ เราก็มีเป้าหมายในใจแล้วว่าเราอยากจะทำลายสถิติของตัวเองให้ดีที่สุดในแต่ละครั้งที่วิ่งนะคะ ก็เอาเป็นว่าขอให้นักวิ่งทุกทุกคนนะคะ โชคดีในการทำลายสถิติของตัวเองแล้วกันนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ อย่าลืมส่งรอยยิ้ม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักวิ่งจากต่างจังหวัดรวมถึงนักวิ่งจากต่างประเทศทุกคนด้วยนะคะ Have a happy running and stay healthy everybody ก็ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ Bye.
ขอบคุณอาจารย์จินนี่นะคะ